ครับกราบสวัสดี ยามสายครับ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ครับ ครับ ผมนั่งอยู่ริมเขื่อนนะครับเด้อ นี่ถ่ายบรรยากาศให้ชมครับ นั่งชมบรรยากาศที่ ริมโขงนครพนมครับ เป็นบรรยากาศที่ ท้องฟ้าขมักเขมัวครับผมท้องฟ้าบ่เปิดครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง เผาไร่ครับ เผาไร่เผาตอสร้างต่างๆครับ ก็เลยมอง เห็นท้องฟ้าแบบบ่โปร่งใสนะครับ มีแต่หมอกควันนะครับ เห็นบ่ครับบ่แม่น บ่แม่นหมอก ไอน้ำนะครับ หมอกควันนะครับ ไม่ใช่หมอก ฤดูหนาวนะครับ เป็นหมอกควันที่ ล่องลอยอยู่ในอากาศครับผม ที่ริมโขงนครพนมครับ ช่วงนี้ท้องฟ้าบ่เปิดครับ เป็นประจำของทุกปีแหละครับ ช่วงเผา ทุ่งไร่ทุ่งนาเผาตอฟาง ทำไร่ต่างๆครับ ครับนี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้เก้าโมงสิบห้านาทีครับ บรรยากาศที่ขมุกขมัว เต็มไปด้วยละอองฝุ่นนะครับ ละอองฝุ่นละอองควันจากการเผาตอฟาง ครับผมยืนอยู่ แถว เยื้องๆกับไปรษณีย์นะครับเด้อนี่ครับ ไปรษณีย์แล้วก็สถานีตำรวจครับผม ท้องฟ้าก็ บ่ค่อยมีแดดครับ อากาศก็ ไม่ถึงกับร้อนครับผม อากาศดีอยู่ครับ เพราะว่ามีลม โชยมาตลอดครับ ที่ริมโขงนะครับ ครับบรรยากาศ เดี๋ยวไกลพู้นจะเป็นหมอกควันทั้งนั้นแหละครับ ท้องฟ้าบ่เปิดเลยครับ บ่เห็น ภูเขานะครับมื้อนี้ หมอกควันปิดบังหมดครับ ไม่เห็น ภูเขาสักลูกเลยครับ เป็นบรรยากาศที่ ขมุกขมัวครับ เริ่มจะ ผลัดเปลี่ยนฤดูกาลครับจาก ฤดูหนาวเป็นฤดูร้อนแล้วครับผม เพราะว่าหน้าที่ สิ้นเดือนนี้นะครับฤดูร้อนก็เริ่มเข้ามาครับผม ครับดอกไม้ก็เริ่มต้นไม้ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนใบแล้วครับ เริ่มผลัดเปลี่ยนใบตามฤดูกาลนะครับ บรรยากาศริมโขงนะครับเด้อ แถวริมโขงนครพนมครับ ช่วงนี้ก็เงียบเหงานิดหน่อยครับ เป็นช่วง ฤดูกาลบุญเดือนสามครับผม เป็นบุญเดือนสามนะครับเดือนนี้ มีงานตามวัดต่างๆครับ ส่วนนครพนมก็มีงานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับเด้อ สิบเจ็ด ถึงยี่สิบห้าครับ วันนี้ก็ยี่สิบสองแล้วครับ ถ้าเป็นจุดกลางใจงานก็น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับสิบห้าค่ำ ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสามครับผมเป็นประจำของทุกปีนะครับ เป็นจุดกลางใจงานครับเก้าวันเก้าคืนครับ ครับมื้อนี้ก็เป็น วันที่หกของงานนะครับวันที่ยี่สิบสองครับ วันที่หกของงานครับผม งานนมัสการองค์พระธาตุพนมครับ ฤดูกาล ผ่านชีวิตผ่านครับ นี่แหละชีวิตคนเฮานะครับเนาะ เปลี่ยนแปลงตาม ฤดูกาลครับ มีผลร้อนหนาวครับ เป็นประจำของทุกปีครับ ครับบรรยากาศที่โขงนะครับเด้อ ชมบรรยากาศที่ท้องฟ้าไม่เปิดไปด้วยกันครับผมท้องฟ้าปิดครับ มองไม่เห็นทัศนียภาพหรือว่าวิวทิวทัศน์เลยครับ วันนี้ครับไม่เห็นครับ เป็นท้องฟ้าที่ปิด เลยครับผม แดดก็บ่มีครับแต่อากาศก็เย็น ไม่ถึงกับร้อนนะครับ เย็นสบายๆครับ บรรยากาศที่ น่านั่ง เล่นอยู่ครับ เพราะว่า ไม่ถึงกับ อากาศร้อนและอากาศเสียนะครับ เพราะว่าฝุ่นละอองควันต่างๆ ก็จะมีประจำเป็นทุกปีแหละครับ ก่อนฤดูกาลทำนาครับ คนที่เฝ้าตอสร้างเฝ้าไร่ เฝ้าอย่างต่างๆนะครับควันละอองมันบ่ไปไสมันก็ จับตัวกันอยู่ อากาศแบบนี้แหละครับ ครับอยู่น้ำโขงมันก็ทำมาหากินเลยครับเด้อ เป็นเรือมองครับผม เรือทำมาหากิน เอาภาษาบ้านๆคือตึกมองนะครับ คน ที่อยู่ที่ริมโขงจะรู้ดีครับการทำมาหากินครับ มีต้นสำสายใหญ่ครับหรือว่าจามจุรีนะครับ เริ่ม สิบ่ค่อยมีแล้วครับพาใหญ่เต็มที่ผมก็ต้องตัดออกนะครับเริ่มจะสูญหายไปเรื่อยๆแล้วครับผม ถ้าไม่ปลูกทดแทน ครับส่วนต้นนี้ต้นอินทรีนะครับ นี่ต้นอินทรีดอกแดงๆนะครับ ถ้าออกดอกจะสวยแล้วครับเป็นต้นอินทรีครับ อ่าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อต้นอินทรีนะครับครับ เป็นช่วงๆครับ ส่วน นักท่องเที่ยวเยอะจะอยู่ที่จุดแลนด์มาร์คครับ อยู่ที่จุดลานพญาศรีสัตตนาคราชครับ ผู้คนไม่ขาดครับผม ผมบ่ค่อยมีโอกาสได้เข้าไปถ่ายครับ เลยถ่ายเลาะๆแถวนี้แหละครับ อย่าเบื่ออย่าหน่ายกันเลยครับเด้อ ขอบคุณท่านที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ครับผม ถึงยอดคนติดตามไม่เยอะ แต่ก็ยังดีครับที่มีคนเข้ามาชมครับผม มียอดชม ยอดไลค์ยอดแชร์ เล็กๆน้อยๆผมก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับ คนนครพนม โดยกำเนิดครับผม ครับท้องฟ้าปิด ครับ ฟ้าขมุกขมัว ด้วยละอองฝุ่นละอองควัน จากที่ต่างๆครับ เป็นฤดูกาล ครับนี่คือกฎระเบียบ ของสถานีตำรวจภูธรนะครับ เพิ่นห้ามครับ ห้ามขายห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้น ในพื้นที่บริเวณนี้ครับผม ฝ่าฝืนจะมีโทษ ปรับตามนั้นแหละครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นกฎระเบียบนะครับเด้อ แขกไปไทยมาก็ได้ เพิ่นบ่ให้ขายหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์ ตามที่ มี ป้ายติดบอกไว้นะครับนี่ครับ น่าจะ ริมโขงตามเขื่อนสุดแนวก็บ่จักครับ อันนี้เป็นกฎระเบียบครับ ครับมองไกลๆพูดคือ นะครับ ซุ้มประธานพรครับเทพประธานพรนะครับ อยู่แถว ลานตะวันเบิกฟ้าครับ มันจะเป็นทางจักรยาน เดินวิ่งออกกำลังกายครับ รอบ ข้างหลัง ตลอดจนถึงไอ้พญาศรีสัตว์พุ่นละครับ เป็นเส้น เดินวิ่งเลาะชมทิวทัศน์ได้สบายๆครับ และกลางโขงก็มี น่าจะเป็นเรือสำราญครับ ถ้าผม บ่ผิดน่าจะเป็นเรือสำราญหรือว่าเรือ ส่งข้ามผู้โดยสารนะครับ สองลำครับ จากสปป.ลาวมาฝั่งนครพนม จากนครพนมไปฝั่งสปป.ลาวนะครับ เพราะว่านครพนมนี่ตรงกับ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับ เป็นเมืองท่าแขกครับ ตรงกับเมืองนครพนมเฮาเลยนะครับ ก็เลยเป็นการ ไปมาหาสู่ในการด้านการค้าต่างๆนะครับ อาศัยเรือครับ เรือเนี่ยแล้วก็สะพานนะครับ แต่เรือนี่จะตรงดิ่งข้ามไปเลยถ้าสะพานจะ ไปพูดแหละครับ ทางพูดแล้วก็สะพานแห่งที่สามครับ พูดไกลๆพูดนะครับ ครับ เป็นสะพานแห่งที่สาม นี่ครับ เป็นเรือน่าจะเป็นเรือโดยสารครับ ครับเป็นบรรยากาศ ในช่วง อากาศไม่เปิดครับ ท้องฟ้า ปิดครับผม ก็เลย ได้พาเลาะชมครับ ถ้าว่าแดดจ้านี่จะจะร้อนไป สักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าเริ่ม ผัดป่าผัดเปลี่ยนฤดูกาลครับ จากหนาวเป็นร้อนแล้วครับผม นะครับ ครับจังใดก็ขอบคุณท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ขอบคุณหลายๆครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ